ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนไส้หมึกปากกาของปากกายี่ห้อ Parker นะครับตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะครับเป็นรุ่นของ Urban Premium นะครับ Gold นะครับ แล้วก็เป็นตัว RB คือเป็นหมึกซึมนะครับตัวนี้เป็นของหายากแล้วก็นิดหนึ่งว่า หายากมากๆแล้วส่งไปได้รับตัวนี้ได้รับรางวัลเกี่ยวการทรงด้วยนะครับคือทรงเขาสวยงามครับทรงเขาจะโค้งเว้ากระเช้าแบบ เว้าเนี่ยครับโค้งเว้านี่มีความโค้ง curve ของเขาตัวนี้ได้รับรางวัลดีไซน์ดีเด่นนะครับแล้วที่สำคัญเป็นของหายากมากเลย ลักษณะตัวปากกาครับก็คือจะเป็นตัวแบบนี้นะครับนี่เป็นหมึกสังเกตไหมครับว่าด้ามเขากระชับแล้ว มันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนปากกาปกติปกติปากกาเขาจะตรงๆแต่ว่าตัวเนี้ยมี curve เป็นรุ่น curve ผมจะให้ดูนิดนึงนะอย่างนั้นผมพูดถึงตัวน้ำหนักปากกาดีกว่า พูดถึงน้ำหนักปากกาเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนปากกากันเพราะตัวนี้ปากกาน้ำหนักดีมากเลย น้ำหนักอยู่ที่26ครับเป็นถือว่าเป็นปากกา26กรัมถือว่าเป็นปากกาที่เบามากเลยนะครับไม่เกิน30เนี่ยถือว่าเบามากๆเลยแล้วก็นี่ผมจะวัดไซส์ให้ดูนะครับไซส์จริงๆที่เราใช้นะครับก็คือว่าสังเกตไหมครับตัวนี้ด้ามจับเนี่ย จะโค้งเว้าขึ้นมาให้มันใหญ่ครับแต่ว่าตัวด้ามเนี่ยอ่อนช้อยครับ แล้วสำคัญลายนี้สวยมากเลยผมใช้ดูลายครับเห็นไหมครับ ลายนี่โอ้โหสวยมากแล้วเป็นสีทองนะเหมาะสำหรับการให้เป็นของขวัญผู้ใหญ่หรือของใช้เองนะครับ ผมถือว่าณเวลานี้เป็นของที่หายากมากๆแล้วนะครับ เรามาดูไซส์นิดนึงครับตัวด้ามจับนะครับผมจะ reset ให้นิดนึงนะครับอยู่ที่ด้ามจับเขียนอยู่ที่ประมาณ10นะครับถ้าเราจับจริงๆก็10แต่ว่าด้านที่อ่อนช้อยนะครับอยู่ที่10แต่ด้านที่มันปูดขึ้นมาที่สูงๆครับอยู่ที่ประมาณ12เห็นไหมครับ นะครับแล้วก็ปลอกปากกานี่จะเซ็นไซส์แบบนี้ผมขออนุญาตวันนี้ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่างานเยอะจริงๆ138 มิลก็เท่า 13.8 เซนนะครับ แล้วตัวนี้สามารถเหน็บเข้ากระเป๋าเสื้อข้าราชการกระเป๋าด้านหน้าได้นะครับโดยที่ไม่ยื่นนิดเดียวนะครับแบบนี้ถือว่ายืดน้อยมากเลยครับแล้วคราวนี้มาดูว่าหมึกเป็นยังไงนะครับวิธีการเปลี่ยนไส้หมึกก็คือหมุนออกมาข้างนอกนะครับผมจะดูซูมไปชัดนะครับ ผมขออนุญาตนี้ออกไปนิดนึง นี่ชัดไหมครับ ชัดแล้วหมุนออกไปข้างนอกหมุนที่ตัวด้ามนะครับตัวของปากกา โรลเลอร์บอลหรือปากกาหมึกซึมนะครับจะเป็นลักษณะจะเป็นแบบนี้ ผมเมื่อกี้ผมหยิบปากกาลูกลื่นมานี่คือลักษณะปากกาลูกลื่นเอานี่ดีกว่าของ Parker เมื่อกี้ผมหยิบมานี่คือลักษณะปากกาลูกลื่นจะเป็นแบบนี้นะครับคือจะมีเบ้าสปริงรองรับสปริงสีเงินสีดำตัวนี้เป็นด้ามสีดำนะครับเป็นปากกาโรลเลอร์บอลหรือหมึกซึมตัวนี้เป็นสีดำแล้วก็มี in front นะครับไซส์ M นะครับ 0.7 จะมีไซส์ M กับไซส์ F นะครับ นะครับถ้าเป็น M นี่คือ 0.7 นะครับสีดำวิธีการใส่นะครับไม่ต้องกลัวพังไม่ต้องกลัวนะครับเพราะไม่มีสปริงครับ เขาจะย้ำที่ตัวหัวแล้วก็ที่ปลายปลอกผมจะดูวัสดุปลอกครับเป็นอลูมิเนียมข้างในเป็นคาร์บอนนะครับข้างนอกเป็นอลูมิเนียมข้างในเป็นคาร์บอนครับวิธีเสียบก็คือหมุนเข้าไปแบบนี้ ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับเราก็จะมาดูตรงวิธีการทดสอบนะครับผมก็เอาด้านหลังเนี่ยครับ ทดสอบนิดนึงครับสวยเป็นปากกาที่สวยมากๆเลยเนี่ยครับนี่คือเส้นหมึกนะครับนี่ RB Parker ครับ นี่นะครับประมาณนี้ หมึกจะมี2แบบนะครับคือ2สีสีดำกับสีน้ำเงินนะครับก็ ใครมีคำถามเกี่ยวปากกา parker เกี่ยวอะไรเดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้ใต้โพสต์นะครับโพสต์มาเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับนี่คือลักษณะกล่องแล้วนี่คือห่อของขวัญอย่างดีเหมาะสำหรับผู้ใหญ่นะครับคราวนี้ก็นี่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับรับข้อมูลข่าวสารดีๆใหม่ๆขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ